คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล ได้มีการเปิดตัวโครงการ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี ใช้ยาอย่างสมเหตุสมผล หรือรามา RDU รามาธิบดี Hospital Rational Drug Use โดยได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์นายแพทย์ปิยมิตรศรีธรา คณบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล เป็นประธานในการเปิดตัวโครงการ การใช้ยาอย่างสมเหตุสมผลหมายถึงการใช้ยาโดยมีข้อบ่งชี้ เป็นยาที่มีคุณภาพ มีประสิทธิผลจริง สนับสนุนด้วยหลักฐานที่เชื่อถือได้ ให้ประโยชน์ทางคลินิกเหนือกว่าความเสี่ยงจากการใช้ยาอย่างชัดเจน และมีราคาที่เหมาะสม คุ้มค่าตามหลักเศรษฐศาสตร์สาธารณสุข ไม่เป็นการใช้ยาอย่างซ้ำซ้อน คำนึงถึงปัญหาเชื้อดื้อยา โดยใช้ยาในขนาดที่พอเหมาะกับผู้ป่วย ในแต่ละกรณี ด้วยวิธีการให้ยา และความถี่ในการให้ยาที่ถูกต้องตามหลักเภสัชวิทยาคลินิก ด้วยระยะเวลาการรักษาที่เหมาะสม ผู้ป่วยให้การยอมรับ และสามารถใช้ยาดังกล่าวได้อย่างถูกต้องและต่อเนื่อง เป็นการใช้ยาที่ไม่เลือกปฏิบัติ เพื่อให้ผู้ป่วยทุกคนได้ใช้ยานั้นอย่างเท่าเทียม และไม่ถูกปฏิเสธ
คือเมื่อกี้เป็นต้นทางเนี่ยก็คือเราเลือกยาที่เหมาะสม อันไหนที่ไม่เหมาะสมก็ดึงออกจากทะเบียนยา คราวนี้อันตรงกลางเนี่ยสำคัญก็คือกลางน้ำนี่ก็คือ คนใช้ก็คือแพทย์แพทย์ต้องมีความเข้าใจ นะฮะถ้าแพทย์มีความเข้าใจนะฮะ ใช้ยาอย่างสมเหตุสมผล มีหลักฐานเชิงประจักษ์แล้วก็คำนึงถึงราคา เพราะฉะนั้นตรงนี้ฮะมันก็จะทำให้ ประโยชน์แก่ประชาชน หรือคนป่วยที่ได้รับยา คราวนี้ปลายทางก็คือ คนป่วยกับญาติ แพทย์เภสัชพยาบาลนะฮะก็จะต้องสร้างความเข้าใจให้เหมือนกันว่า ยาเนี่ย ไม่ได้ขึ้นที่ราคาอยู่ที่คุณภาพกับความเหมาะสมตามข้อบ่งชี้เพราะสิ่งที่เขาเอาไปเนี่ยมันจะทำร้ายสองส่วนทำร้ายตัวเขาเอง เขาได้ยาเกินขนาดและไม่เหมาะสม ขณะเดียวกันสิ่งที่เขา ได้ไปเนี่ยพอไม่ได้ใช้ก็ทิ้งทิ้งก็จะทำลายสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นเชื้อดื้อยาก็จะเป็นมากขึ้นพอทุกคนเป็นอย่างนี้หมดเนี่ยนะครับร้านยาที่ไม่ได้คุณภาพเนี่ย ก็ จะทำให้เกิดก็จะเป็นการควบคุมร้านยาคุณที่ไม่ได้คุณภาพไปในตัว
คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล ในฐานะที่เป็นโรงเรียนแพทย์ชั้นนำจึงต้องให้ความรู้และเป็นแบบอย่างในการชี้นำสังคม ให้ใช้ยาอย่างสมเหตุสมผล โครงการคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี ใช้ยาอย่างสมเหตุสมผล หรือรามา RDU จึงมีขึ้น เพื่อสร้างความตระหนักให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาล ในการใช้ยาอย่างสมเหตุสมผลและเป็นตัวอย่างแก่โรงพยาบาล และสถาบันการแพทย์อื่นๆ ในการใช้ยาอย่างสมเหตุสมผลด้วย